มอม
อืม
นางมาเลยตุกล่ะ มอม
ทุกครับ ทุกครับ ไป เดินไปทางนู้น
มามา มามา
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู วัดบ้านโคกโพนเนาะค่ะ เป็นวัดบ้านเกิดของแม่น้องสตาร์ทเองเนาะจ้า พุ่นทั้งพุ่นกับฝนจิตตกแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็น้องสาวกับลูกชายค่ะ เพิ่นเฮ็ดพญานาค สีตะกูลแล้วแล้วเนาะค่ะ มาลูกเดินมาเร็ว นะเบิงมายามใดก็มาเขาวัดเนาะค่ะ หน้าหน้าบ้านบ้านหมู่เฮาก็ อยู่หน้าวัดเองเนาะค่ะก็บ่ไกลปานใดก็มายามใดก็เขามาเบิงเขามาเยี่ยมชมวัดหมู่เฮาเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆเลย เห็นพญานาคไหมลูก ทุกครับก่อน ทุกครับก่อน ทุกครับก่อนลูก รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ ครับผมก่อน ทุกครับก่อนลูก ค่ะปะแม่พาไปไหว้พระทางนู้นปะ ไปขอพรดีกว่า
นี่ อินมัวยืมซึ่งจัดเนี่ยมาดิ ถอดรองเท้าด้วยสิ
ไม่ได้ ดวงไม่ดี เอาใหม่ สาธุ ให้ลูกมีดวงมีโชคมีลาภหน่อยเด้อ
ลองถูด้านข้าง
อยู่ข้างเนี่ย
ถูด้านเออ
บ่มีดวงนะคะ บ่มีดวงโอ๊ย บ่มีดวงนะเขา
ปิดประตู
ปิดประตูก่อน ให้ลูกโชคมันมันเฮงเฮงนะเด้อพ่อปู่ พ่อปู่รักองค์ปู่รักบ้าน สวยงามบ่จ้าพี่น้องจ๋า
เดินเดินออกเดินออกมั้ง ตรงนี้ตรงนี้
สวยงาม อลังการ
อันนี้เขาให้ไหว้พระเป็นตามวันเกิดนั่นนี่ นี่อันแรกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันศุกร์ วันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์อุ๊ นกมาทำรังแล้ว เอามาถ่ายข้างหน้านะคะเดี๋ยวจะทักเดี๋ยวจะสวัสดีพี่น้องละ มาค่ะพี่น้องคะจบคลิปซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะมาเที่ยวพาพี่น้องมาชมมาเบิง หมู่บ้านโคกโพนนะคะวัดโคกโพนสวยงามอร่ามมาก วันนี้ <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ บ๊าย แวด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 